สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษาของ Kru Poppep ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูป๊อปจะมาสอนในรายวิชาประวัติศาสตร์ของพี่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในบทที่หนึ่ง ตอนที่สอง เรื่องการศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเกี่ยวข้องกับตัวอย่างการนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ศึกษาเรื่องราวในท้องถิ่นค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถนำวิธีการทางประวัติศาสตร์มาใช้ในการศึกษาค้นคว้าเรื่องราวของท้องถิ่นตัวเองได้ดังต่อไปนี้ค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะก็คือการกำหนดหัวข้อที่สนใจ สมมุติว่านักเรียนนะคะเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ และมีความสนใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ของจังหวัดบุรีรัมย์ นักเรียนอาจจะหัวข้อที่สนใจดังต่อไปนี้ค่ะ เช่น ประวัติความเป็นมาของจังหวัดบุรีรัมย์ ที่มาของชื่อจังหวัดบุรีรัมย์ สถานที่สำคัญของประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องจังหวัดบุรีรัมย์หรือแม้กระทั่งประเพณีวัฒนธรรมของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ข้อที่สองนะคะ การรวบรวมหลักฐาน การศึกษาเกี่ยวกับจังหวัดบุรีรัมย์สามารถศึกษาได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ทั้งหมดสองด้านด้วยกันค่ะ ด้านแรกนะคะคือหลักฐานชั้นต้น เช่น ปราสาทหินเมืองต่ำ แหล่งเตาเผาโบราณ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจารึกปราสาทหินพนมรุ้งนะคะ เป็นต้นค่ะ สองค่ะ หลักฐานชั้นรอง เช่น สถานที่ เช่น ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อนุสาวรีย์เราสู้ค่ะ หรือแม้กระทั่งหนังสือนะคะ เช่น บุรีรัมย์มาจากไหน ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ เช่น งานมหกรรมว่าวอีสาน งานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งค่ะ หรือแม้กระทั่งในตัวบุคคลนะคะ เราก็จะสามารถไปศึกษาหลักฐานชั้นรองได้จากผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านค่ะ ข้อที่สามนะคะ คือการตรวจสอบหลักฐานค่ะ เป็นการนำหลักฐานที่ได้มาพิจารณาถึงความถูกต้องว่าน่าเชื่อถือหรือไม่ และควรพิจารณาจากหลักฐานหลายชิ้นประกอบกันนะคะ แล้วเลือกเอาข้อมูลที่ตรงกันจากทุกแหล่งข้อมูลค่ะ ข้อที่สี่ การตีความหลักฐาน เป็นการนำหลักฐานที่ตรวจสอบแล้วว่ามีความน่าเชื่อถือ มาแยกประเภท มาจัดหมวดหมู่ โดยเรียงลำดับตามเวลาก่อนแล้วก็หลังค่ะ และความสำคัญของข้อมูล ที่สำคัญนะคะ ผู้ตีจะต้องทำใจเป็นกลางค่ะ ไม่อคติ และไม่นำความคิดเห็นส่วนตัวเข้าไปตีความค่ะ จะต้องตีความจากหลักฐานที่ได้รับเท่านั้น จึงจะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องและมีความน่าเชื่อถือค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า การเรียบเรียงและการนำเสนอข้อมูลค่ะ การนำเสนอข้อมูลที่ตีความมาแล้ว นำเสนอความจริง และข้อเท็จจริงให้ผู้อื่นได้รับทราบค่ะ ซึ่งการนำเสนอข้อมูลมีหลายวิธีเลยนะคะ เช่น การเขียนรายงาน การจัดนิทรรศการ การเล่าข้อมูลที่ได้ศึกษามาให้ผู้อื่นฟังค่ะ ทั้งนี้นะคะ ควรจะนำเสนอข้อมูลที่มีเหตุและมีผล และมีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้ค่ะ เพื่อความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั่นเองค่ะ ในหัวข้อต่อมานะคะ ที่เราจะศึกษาค่ะ คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ใช้ศึกษาประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ นักเรียนสามารถศึกษาประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ต่างๆ ในสมัยรัตนโกสินทร์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ หลักฐานชั้นต้น และหลักฐานชั้นรองค่ะ ซึ่งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนะคะ จะมีประเภทของหลักฐานทั้งหมด สอง ประเภทด้วยกัน ก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร กับหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เรามาดูประเภทแรกก่อนเลยนะคะ คือหลักฐานชั้นต้นค่ะ หลักฐานชั้นต้นในหัวข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษร หลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ จะประกอบไปด้วยทั้งหมด สอง ประการด้วยกัน คือโบราณสถาน เช่น วัดพระศรีรัตนศาสดาราม นะคะ หรือ สอง ค่ะ โบราณวัตถุ เช่น พระพุทธไตรรัตนายกค่ะ หรือพระพุทธไสยาสน์ ก็คือพระนอนนั่นเองนะคะ ประเภทที่สองนะคะ คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อของประเภทหลักฐานชั้นต้นเนาะ นักเรียนอย่างงงนะคะ ประเภทหลักฐานเนี่ยจะมีหลักๆทั้งหมดสองประเภท ก็คือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง ซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองเนี่ยจะมีหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ เรามาต่อในหัวข้อนี้กันเลยนะคะ หลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรของหลักฐานชั้นต้นนะคะ เช่นจารึกค่ะ พงศาวดาร จดหมายเหตุ กฎหมาย เอกสารทางราชการ พระราชหัตถเลขา พระราชนิพนธ์ หนังสือพิมพ์ บันทึกส่วนตัวนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นลายลักษณ์อักษรก็คือจะมีตัวหนังสือทำให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนเป็นรูปลักษณ์ชัดเจนนะคะ ประเภทที่สองค่ะ คือหลักฐานชั้นรอง หลักฐานชั้นรองเราก็จะเหมือนกันเลยกับหลักฐานชั้นต้น ชั้นต้นนะคะ ตรงที่ว่าจะมีประเภทของไม่เป็นลายลักษณ์อักษรกับเป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ประเภทแรกนะคะ คือไม่เป็นลายลักษณ์อักษรค่ะ ตัวอย่างเช่น อนุสาวรีย์นะคะ ซึ่งอนุสาวรีย์ในที่นี้ก็จะมีทั้งอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พระบรมรูปทรงม้า หรืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ประเภทที่สองนะคะ คือหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตำนานพระแก้วมรกต หนังสือและวารสารนะคะ วรรณคดีและวรรณกรรม เอกสารงานวิจัยและวิทยานิพนธ์ค่ะ ค่ะ แหล่งของหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ สามารถศึกษาจากแหล่งต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้เลยค่ะ แหล่งที่หนึ่งนะคะ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ เช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเจ้าสามพระยานะคะ สองค่ะ พิพิธภัณฑ์สถานประจำจังหวัด เช่น พิพิธภัณฑ์สถานจังหวัดกำแพงเพชร เฉลิมพระเกียรติ พิพิธภัณฑ์อู่คำจังหวัดเชียงรายนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นสถานที่ราชการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ กระทรวง กรม หรือสำนักงานเขตนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหอสมุดหรือห้องสมุดค่ะ เช่นห้องสมุดแห่งชาติ หอจดหมายเหตุแห่งชาติ หอสมุดมหาวิทยาลัยนะคะ หรือแม้กระทั่งหอสมุดประจำสถานศึกษาค่ะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูบ๊อบก็ขอจบบทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ